สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LASNOCHES COMEBACK นะฮะ ก็เป็นช่องที่ผมเนี่ยได้สร้างใหม่นั่นเองนะครับ เราจะทำการลงแต่คลิป League of Legends ทั้งหมดเลยนะครับผมเราจะกลับมาเล่นเกมนี้แบบจริงจังแล้วนะครับ ก็มาเปิด part แรกคลิปแรกด้วยเทพเจ้า Darius เลยนะครับ หลายคนที่เคยติดตามผมเนี่ยจะรู้นะว่าผมเนี่ย main Darius แต่หลายคนก็คงบอกว่าพี่ไม่ได้เล่นนานฝีมือพี่จะตกลงหรือเปล่า เอาเป็นว่าตกลงหรือไม่ตกลงเราก็มาดูกันในคลิปนี้เลยดีกว่านะครับ กาเลนเขาจะไม่ค่อยใจเท่าไหร่อ่ะเขาไม่กล้าเข้ามาสู้กับผมเลย ก็ได้แต่ฟาร์ม creep ยาวไปนะฮะ ใจผมเนี่ยอยากปะทะแล้วช่วยผมได้เจ็บหน่อยดีกว่า มาดิเอาเพื่อนโอ้โหเรากดสมิธเลยเอามูมูมาลบโอ้ยหลบไม่พ้นครับผมท่านผู้ชมแฟดไม่ได้โดนใบตาแฟดโอ้ไม่รอด ไม่น่าแฟดเลยครับ โอ้ยเปิดมาก็โดน kill ก่อนเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไร ผมว่าผมอยาก solo queue มันมากเลยนะ แต่ก็กลัวอามูมูจะมาอีกนะครับ โอ้พูดถึงก็มาพอดีเลย ยังไงเนี่ยไหวไหมเนี่ยดึงว่าวไปแล้วหนึ่งรอบมันดึงได้สองรอบใช่ไหม อ้าวนี่ไงโดนที่สองแล้วครับโอเคมันหมดดึงแล้วเราดึงมั่งเราก็มีดึงเหมือนกันเฮ้ยกากัดเพื่อนเอาเลย สวย body slam body slam ชนเรียบร้อย body slam เรียบร้อยครับ ulti ไม่มี ulti ไม่มีผมไม่มี ulti สวย โอเค ulti ไม่มีนะฮะเราก็ร้องแต่จะหา ulti skill ถึงมะโอ้ยแฟดเว้ยคุ้ม ขอบคุณครับกากัสทำให้ผมได้ kill สักที หลังจากที่เรากลับไปออกของมาตอนนี้เราก็ได้รองเท้าแล้วนะฮะบอกเลยว่าคราวนี้การเล่นวิ่งหนีเราไม่รอดแน่เอาจะไฟใช่ไหมเพื่อนจะ trade เหรอกล้ายืน trade กับ Darius นี่ใจต้องไม่ธรรมดาจริงๆนะสับไปดิขอปั่นสักที สวยงาม กล้ายืนบวก 1-1 กับ Darius กล้า trade กับ Darius ถือว่านายใจกล้ามาก ผมว่าตอนนี้เรากลับบ้านก่อนดีกว่า ไอเทมชิ้นแรกที่ผมจะออกนะก็คือ Trinity Force นั่นเองนะครับหรือว่าใครจะเรียกว่า Trinity Force ก็ได้มันก็เหมือนกันนั่นแหละ ก็เป็นไอเทมที่ แทบจะติดตัวเลยนะเวลาผมเล่น Darius เนี่ยผมต้องออกชิ้นนี้นะฮะเพราะมันบวกค่อนข้างหลายอย่างแต่ว่าก่อนจะออก Trinity Force เราขอออกตัดฮิวก่อนละกันนะเพื่อลดการฮิวเลือดของกาเลนนั่นเองผม1-1กับกาเลนได้ไหมผมบอกเลยว่าชิวๆนะครับแต่ปัญหาคือการจับมันเนี่ยอุ๊ยจับชิบหายโดนจับแทน เอ้ยแฟดหลบ ulti อามูมูได้นะครับผม แล้วฝั่งเราล่ะกากัสจะมาช่วยผมหน่อยไหม โอ้เกือบแล้วครับเมื่อกี้เราต้องเสียแฟดเลยว่ะผมว่ามันน่าจะยังอยู่แถวๆนี้เนาะ อามูมูมันคงป้วนเปี้ยเอ้าเพื่อนบวกว่ะงั้นเราเอาด้วย ไปไหนเมื่อกี้ทำอะไรผมไว้ ขอสับหน่อยแล้วกัน กาเลนมานี่ห้าหยดอยู่พี่ห้าหยดอยู่ปัน โอ้ยห้าหยดหมดไปแล้วฮะ แต่ไม่เป็นไรได้อามูมูนะ บางอาจทำเราเสียแฟดก็เลยแลกแฟดมาด้วยชีวิตมึงแล้วกัน ในตอนนี้ท่านผู้ชมคิดว่าถ้าเกิดการเลนมันวิ่งหนีผมเนี่ย ผมจะไล่จับมันทันไหม ผมก็กังวลเหมือนกันนะ เพราะผมก็ไม่ได้เอา Ghost มานะฮะ หลายคนก็คงเล่นดาเรียนแล้วหยิบ Ghost ผมจะลองดู skill W slow แล้ว ไปไหนเพื่อนมานี่ ได้อยู่5หยดแล้วครับผม ulti ไม่มีไม่เป็นไรไม่ต้องใช้ ไป เฮ้ย จะรอดเหรอ ไม่ให้รอด ได้เลยครับผม ได้ แล้วอาโมมูเขาทำอะไรอยู่ อย่าบอกนะเขาจะเอาไอ้ลิฟลูกกระจอกของลิฟเนี่ยมันเรียกว่าอะไรนะ ผมก็จำไม่ได้นะฮะ มันเอาอยู่ปะวะ อามูมูไม่ได้เอานะครับผม โอเค นึกว่าอามูมูเอาอยู่ เอาอามูมูอยู่นี่ อามูมูเหรอ เลือดแค่นี้ มาเป็นเหยื่อผมซะดีๆ เอ้า แล้วเข้าไปทำอะไรตรงนั้น มานี่ โอ้โห เลือดแค่นี้ ขออัน skill Q หน่อยละกัน skill Q ไม่ได้โดน โอ้ย ดึงอีก ulti เอาสปอเซตมาทำไมเพื่อน อย่าเพิ่งขอ skill W เอ้ย ผมเนี่ยลุ้นตัวโกง เกือบตายครับ เย็ดเข้โคตรเอา แล้วใครตีละออง น่าจะเป็นกาเลน กาเลนมา ถ้ามัน ulti ทีเดียวผมตายเลยเนี่ย ไม่ไหวถอย เอ้ายังไม่ตายเว้ย รอด skill Q สวยงาม โอ้ย เกือบตายฮะ โอเค ที่เหลือให้เพื่อนจัดการแล้วกัน ได้ไหม ได้ไหม สวย ผมรอดเฉยเลยว่ะ เย็ดเข้มีเงิน 3,000 โอ้ออกของได้สบายฮะ Deathman Plate ชิ้นต่อไปเลย หลังจากที่เราได้ป้อมแรกไปแล้วนะครับ เราก็จะลุยกันป้อม2กันเลยทีเดียวนะ แต่ว่าก่อนที่เราจะดัน เราขอฆ่าการเลนอีกรอบแล้วกัน skill 2เรียบร้อย ปั่น แล้วก็ดึง มา จะหนีไปไหนเพื่อน ไม่ให้หนี เอ้ย ปั่น ulti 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 ก่อนไลน์แล้วครับ ตอนแรกอยากจะ ulti ให้เร็วกว่านี้ แต่ว่าโดนใบนะ มันก็ค่อนข้างใบที่จะค่อนข้างนานนะครับผม แล้วเลนล่างเขาบวกกันตรงมังกร ได้ไหมนะ แต่เราไม่สนใจแล้ว ได้ไม่ได้ไม่รู้ เราเอาป้อมก่อน เซตมา เซตมาทำไม แตกไหม แตก สวยงาม ป้อมแรกแตกไม่ทันไร ป้อม2แตกต่อแล้วนะฮะ บนเนี่ยแตกไป2ป้อมแล้ว คิวโคนคิวป้อมมาเยอะแล้ว เรามาคิว object กันบ้างนะ ขอลิฟเฮโร่เลยแล้วกัน โอเค โชคดีนะครับที่มีกากัสมาช่วย แล้วตรงนั้นเขาบวกอะไรกัน โอ้ย ไหวไหมนะ ชิวๆอยู่แล้ว อาริคิวอามูมูสบายครับผม กาเลนอีกแล้วเหรอ ผมอยากจะ warp ขึ้นไป ไม่เป็นไรเดินมาก็ได้ มานี่ ขอสักตัว skill 2 ulti ไม่ต้อง ulti ปั่นเลยแล้วกัน เอา ulti ไม่ตาย แต่ว่าติดพิษเลือดตายนะครับ เหมือนกับว่าเลล่าเขามีประเด็นว่ะ โอเค ผม teleport มาแล้ว มาช่วยหน่อย ขอสักตัวได้ไหม กาเลนมึงมานี่ มานี่ กาเลนอยู่ที่ไหนผมก็จะตามไปที่นั่นนะฮะ โอเค ดึงโดน ปั่น ulti ulti อ๋อ เคสลีนได้ไปซะงั้น ไม่เป็นไร อย่างน้อยเพื่อนเราก็รอดตายครับผม เคสลีนได้ kill ไม่เป็นไรฮะ เอาให้ ADC เกิดก็พอ เอาโทษทีเพื่อน โทษทีเราโดนล็อกเนี่ยแล้วเราก็ไปยืนใกล้เคทลีนเพื่อให้มันโดนล็อกด้วย ulti จะตายจะตายจะตายเดี๋ยวเดี๋ยวถอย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  โอ้ยเกือบตายครับผมเลือดเหลือไม่ถึง100เมื่อกี้ โดนเวก้า ulti ดีนะตัวมันถึกอยู่ โอ้ยอาลีก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย godlike เหมือนกัน โอเคป้อมบนแตกไป3ป้อมแล้วฮะ รู้สึกว่าตอนที่ผมไม่ได้อยู่เลนบนเนี่ย การเลนมันจะดูร่าเริงดันลึกผิดปกติเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องมากำจัดมันสักหน่อยนะครับ เราจะไม่ปล่อยให้มันดันลึกอย่างนี้แว่มันหยามเราเกินไป กล้าดียังไงดันลึกสักขนาดนี้ฮะมานี่อยู่ไหนแล้วซ่อนแอบเหรอตอนนี้มาวิ่งไล่จับแทนแล้วมา สวยงามกากัดหลบไปเดี๋ยวผมจัดการเอง เดี๋ยวผมจัดการเองขอสับหน่อยละกัน Legendary เลยครับผม จริงๆก็ไม่อยาก ulti หรอกแต่กลัวกากัดแม่งแย่ง kill ไง <laughs> เราเลยขอสับเลยนะครับ ดูเหมือนว่าผมจะพบนายกาเลนอีกแล้วนะฮะก็จะวิ่งไล่จับกันเหมือนเดิมเนี่ยแหละมา skill 2 skill 1ขอตี5หยดได้ไหมแล้วค่อย ulti รู้สึกว่ามันจะ ulti ผมแต่ว่า <laughs> ทำอะไรผมไม่ได้เลยนะฮะเลือดผมก็ยังเต็มอยู่นะครับมันก็ ulti ฟรีไปนะแล้วก็เสียชีวิตไปนะครับดูเหมือนตรงกลางเขาจะบวกกันว่ะเรามาแล้วเรามาแล้วรอด้วยโหไอเซนหน้าหน้า ulti มาก ขอจามด้วยขวานสักคมๆสักดอกไหม ขอสักดอกเพื่อนโอ้ไม่ทันมันไปนู่นละ มึงก็ได้มาเวก้าเอ้ยขออ้าวไม่ทัน ผมมาทำไมล่ะนี่ มาไม่ทันนะตลาดวายหมดแล้วนะครับเขาคิวกันหมดแล้วงั้นเรามาเอาป้อมแล้วกัน เซตกันป้อมคนเดียวจะไปกันอะไรอยู่ มันก็ทำได้แค่เฟี้ยงเงาแค่นั้นแหละมา inhibitor ต่อเลยเพื่อน inhibitor เซนน่ามาแล้วครับเซนน่า มาดิกล้าเข้าก็เข้ามา ขอตีป้อมก่อนขอตีป้อมก่อน ขอตีป้อม skill 2สวยงาม inhibitor บนเพื่อน มีใครมาตีกับผมไหมไม่มีเหรองั้นเราตีคนเดียวก็ได้โอเคกาการมาแล้ว ระวังระวังอามูมูระวังอามู สวย สวยงาม โอ้โห 3-4 ตัว เพื่อนไปไหนหมดฮัลโหลเพื่อนไม่อยู่ เพื่อนไม่อยู่ปัน skill 5หยดยัง5หยดแล้วขอ ulti ได้ไหม ขอ ulti ได้ไหมโดนใบอีก โดนเวก้า delete ครับโดนเวก้า snap มัน ulti ทีผมหายเลยอะแต่เมื่อกี้สับไม่ได้ไงเพราะว่าโดนใบอยู่ โดนใบโดนล็อกนะ สวยงามเพื่อน support เราอย่างเถื่อนครับดึงมา kill เลย ดึงมา ulti ใส่เวก้าก็เวก้าเหอะก็ไม่รอดนะฮะ และดูเหมือนตรงกลางจะมีปัญหากันอีกแล้วนะฮะผมจะเอาบารอนก็ไม่ได้เอาสักทีไม่เป็นไรกูไม่สนใจบารอนแล้วขอได้ kill ก่อนละกันงานนี้ เอ้ยขอซับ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 ได้ไหม โอ้โดนตันโดนตันโดนตัน เอ้า What the fuck ลันลาสโนเช่โยนเกม <laughs> โยนเกมซะงั้นท่านผู้ชม รอดไหมเนี่ยเพื่อน นี่เราเดินมาโดน ulti เวก้าตายแล้วเนี่ย โอ้ยผมว่าอย่างนี้อันตรายนะเนี่ย ผมว่าเราต้องฆ่าเวก้าก่อน คราวนี้ผมคิดว่าผมน่าจะได้เอาบาลอนจริงๆจังๆสักทีนะครับ เอาให้ตายเพื่อน แล้วดูส่งอาลีไปช่วยข้างบนแล้ว เซตได้ไหม เออ ฆ่าเซตได้ปะน่ะ สวยงาม จะไปรอดอะไรเล่า ไม่รอดหรอกจังหวะนี้ เออ มากาเลนเหรอ มึงมาทำไมกาเลน เออ มา เราเดินอ้อมวงละ ขอแฟดได้ไหม ปัน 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 ปันแฟด เออ ดึงมาดิ สวย ดึงมารวบ3ครับผม เออ ขอสับ เออ เวก้าเหรอ เมื่อกี้ทำอะไรเราไว้ มา ขอเราจามหน่อย ขอเราจามหน้าหน่อย อามูมูก็โดนเราเก็บแล้วครับ เหลือตัวเดียวฝั่งนู้น เซน่า โดนล็อกไหมน่ะ เออ ulti ไม่ถึงครับ ulti ไม่ถึง ขอตีป้อมเลยแล้วกัน ไม่สนใจละ สวยงาม เอสจนได้ โอเค ปิดเกมได้แบบสบายๆครับผม ก็นี่เป็นคลิปแรกนะสำหรับช่อง LASNOCHES COMEBACK นะครับ เป็นช่องใหม่นั่นเอง ใครที่อยากให้ผมเล่นตัวอะไร คอมเมนต์กันมาได้เลย ฝากกดติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ